ตอนที่ 8 โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าศาสตร์แห่งการสาปแช่งคือหัวใจสำคัญของเนโครแมนเซอร์ในยุคปัจจุบัน ส่วนเหตุผลก็คือ ฟรีซยังไงล่ะ เพราะมันเป็นวิธีการที่ได้ผลที่ดีที่สุดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจของเรา ผมขอถามทุกคนสักหน่อย ถ้าหากเนโครแมนเซอร์มีสิ่งที่เรียกว่าการสาปแช่งอยู่ บรรดาฟรีซก็มีการอวยพร ต่างกันตรงที่อย่างหนึ่งเป็นเวทเสริมความแข็งแกร่ง ส่วนอีกอย่างเป็นเวทตัดกำลัง ถ้าอย่างนั้น มีนักเรียนคนไหนอธิบายได้บ้างว่าการสาปแช่งเหนือกว่าการอวยพรในจุดไหน
เจมี่ วิกตอเรียค่ะ การสาปแช่งใช้เวลาร่ายน้อยกว่าการอวยพรค่ะ เพราะฉะนั้นต่อให้มีเป้าหมายคนเดียวกัน เราก็สามารถร่ายคำสาปตัดกำลังเขาได้เร็วกว่า
เป็นความเห็นที่น่าสนใจมากครับ แต่ว่ามันผิดนะครับ
ฮะ
ถ้ามองเฉพาะความเร็วในการร่ายคาถาล่ะก็เหล่านักวิชาการลงความเห็นว่าการอำนวยพรของฟรีซทำได้เร็วกว่าการสาปแช่งที่จำเป็นต้องทะลวงปราการของเป้าหมายก่อนร่ายคาถา ใครมีความเห็นนอกเหนือจากนี้บ้าง แฮกทรมัวครับ แทบไม่มีใครเคยฝึกใช้พลังในสภาวะที่ตัวเองอ่อนแอลงกว่าปกติครับ โอ้ คุณชื่อว่าอะไรนะ แฮกทรมัวครับ ผมจะจำเอาไว้ แฮกโทรตอบได้ถูกต้องครับ เป็นเพราะว่าคาถาสาปแช่งนี้ไม่สามารถป้องกันได้ด้วยการฝึกฝนนั่นเอง ไม่ว่าใครก็ล้วนแล้วแต่ฝึกฝนตัวเองในเวลาที่สภาพร่างกายสมบูรณ์ทั้งนั้น ในสภาพแวดล้อมอยู่ในขอบเขตการควบคุมของตนเอง การที่เขาแสดงฝีมือออกมาได้มากน้อยแค่ไหนจึงถูกใช้เป็นตัวชี้วัดความสามารถ มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่าที่ตาเห็นนะครับ ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยอาจส่งผลให้เกิดความผิดพลาดตามมาได้เช่นกัน กล่าวคือการตัดแขนนักธนูที่กำลังสาวสายเตรียมยิงเราไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องในการจัดการกับปัญหาเสมอไป เราสามารถรบกวนการมองเห็นของเขาด้วยการเยื่อบุตาอักเสบ หรือไม่ก็ทำให้คลื่นไส้อาเจียน ทำให้สับสนระยะห่าง หรือไม่ก็ใช้สิ่งอื่นเป็นตัวช่วยในการเบี่ยงเบนความสนใจ เพียงเท่านั้นเราก็ช่วยให้ตัวเองรอดพ้นจากคมธนูได้แล้วล่ะครับ เนโครแมนเซอร์นะมีวิธีการหลากหลายในการบั่นทอนสภาพร่างกายของศัตรู ดูนี่ แต่ลองคิดดูสิครับ ในเวลาที่อ่อนเพลียมากๆ หรือปวดท้องหนักๆ คนที่จะลุกขึ้นมาฝึกซ้อมเพื่อเตรียมรับมือกับคำสาปคงหาได้ยากเต็มทน ใช่ไหมล่ะครับ ใครๆก็เลือกพักผ่อนกันทั้งนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีนะครับ แทนที่จะมองหาวิธีที่ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น เราควรคิดหาวิธีที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอลง เอาละถ้างั้น จากนี้ไปเราจะเข้าสู่ชั่วโมงศึกษาคาถาสาปแช่งอย่างเป็นทางการ
อะไรเนี่ย เรียนมนต์ดำตั้งแต่คาบแรกเลยเหรอ
อยากให้นักเรียนไคเซ็นใช้อุปกรณ์ช่วยร่ายเวท เป็นเรื่องที่น่าอับอายทีเดียว แต่ในเมื่อเป็นคาบเรียนแรก มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ถึงแม้การใช้อุปกรณ์ช่วยเพื่อให้เราจับทางได้ง่ายขึ้น จะไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ถ้าเราพึ่งพามันมากเกินไป ก็อาจจะติดเป็นนิสัยที่ไม่ดีได้ ฉะนั้นขอให้ทุกคนระมัดระวังกันด้วย
ครับ
เอาละถ้างั้น เรามาฝึกร่ายคาถา Exhaust ที่ทำให้เป้าหมายเกิดความเหนื่อยล้ากันเลย จับที่หูจับของอุปกรณ์ช่วยไว้ จากนั้นเค้นพลังอันธการให้ไหลเข้าไปในกรอบ และหัวใจหลักของวงแหวนเวทก็คือ เราสามารถสร้างอักษรรูนให้สมบูรณ์แบบได้มากขนาดไหนนั่นเอง อธิบายแบบรวบรัดก็คืออักษรรูนเป็นตัวอักษรที่เปี่ยมไปด้วยพลังเวทมนต์ เราสามารถใช้การวาดอักษรรูนด้วยพลังอันธการเพื่อให้บรรลุผลทางเวทมนต์ได้ แบบนี้ยังไงล่ะ เอาละนักเรียนที่สร้างวงแหวนเวทเสร็จแล้ว ให้ดึงมันออกไปกลางอากาศครับ
Wow.
ฮ่าฮ่า ได้แล้ว ว้าว ได้แล้ว
โอ้ ฉันก็ได้ ฉันก็ได้ด้วย
คนอื่นทำได้กันเกือบหมดแล้วสินะ แหม
ผมเห็นวงแหวนเวทของนักเรียนบางส่วนสูญเสียรูปทรงนะครับ นั่นอาจเป็นเพราะคุณดึงเอาพลังอันธการออกมาใช้ได้ไม่ถูกต้อง หรือไม่อย่างนั้นก็เป็นเพราะวงแหวนเวท จับตัวกันได้ไม่ดีพอลองใหม่นะครับ ครับ สำหรับนักเรียนที่สามารถดึงวงแหวนเวทออกมาอยู่กลางอากาศได้แล้ว ให้เริ่มฝึกปฏิบัติได้เลยนะครับ มีพืชชนิดหนึ่งที่เราได้แจกให้ทุกคนไป พร้อมกับอุปกรณ์ช่วยร่ายเวท ขอให้ทุกคนลองทำการสาปแช่งดู ใส่พืชที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าได้เลยครับ ถ้าเจ้าพืชตรงหน้าเกิดการเปลี่ยนแปลง แปลว่าวงแหวนเวททำงานแล้วครับ
Yes.
เริ่มมองเห็นความแตกต่างมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว และสำหรับนักเรียนที่ทำสำเร็จแล้ว ก็ให้ทำขั้นตอนต่อไป เพื่อที่จะได้สร้างวงแหวนเวทให้รวดเร็วมากขึ้น ส่วนนักเรียนที่พอใจกับความเร็วระดับนี้แล้ว ก็ให้ฝึกสร้างวงแหวนเวท โดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วย
ปัญหามันคืออะไรกันนะ ทำไมถึงมีแต่ฉันที่ทำไม่สำเร็จสักทีกัน วิธีการที่ฉันใช้ผิดพลาดตรงไหนนะ แต่มันยังอยู่ในรูปแบบเดียวกับมานาค่ะ ที่พลิ้วไหวราวกับเปลวเพลิงแบบนี้ ก็เพราะว่ามันยังอยู่ในสถานะไอระเหยยังไงล่ะคะ เอาเถอะเอาเถอะ ไว้ค่อยไปเรียนรู้วิธีการใช้คอให้เกิดประสิทธิภาพก็พอแล้วล่ะ ยังไงก็ต้องได้เรียนในโรงเรียนอยู่แล้วนี่นา ช่างมันเถอะน่าเนะ จริงสิ ถ้าฉันยังไม่แตกฉานในการใช้พลังอันธการ เหมือนอย่างที่ท่านเนฟทิสและลอเรนพูดเอาไว้ งั้นมาเริ่มกันใหม่ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลยดีกว่า ศาสตราจารย์บาฮิลบอกว่าอาจเป็นเพราะดึงพลังออกมาใช้ได้ไม่ถูกต้อง หรือไม่ก็เป็นเพราะวงแหวนเวทจับตัวกันไม่ได้ดี หรือไม่ก็เป็นเพราะวงแหวนเวทจับตัวกันได้ไม่ดี อึก ถ้าอย่างนั้นแทนที่จะส่งมานาไปยังคอทันที ลองเปลี่ยนเป็นรวบรวมมานาไว้ด้วยกันก่อน จากนั้นค่อยส่งไปที่คอพร้อมกันทีเดียว พลังอันธการแข็งแกร่งกว่าเมื่อกี้เยอะเลย งั้นที่เหลือก็แค่ ก็เหลือแค่การร่ายคาถาก่อนที่วงแหวนเวทจะสลายเท่านั้น เอ็กซอร์ อ่าฮ่าสำเร็จแล้วฮะ สำเร็จแล้วจริงๆด้วย ชิ